อะทุกคนพนมมือ
มันเกิดปอ
ไอ้
เอาละเว้ยเอาพนมมือยังครับปริวา
เปิดกล้องก่อนไง
เปิดกล้องหน่อย เปิดกล้องหน่อย
พี่ควงเปิดกล้องพี่ควง
โอ้
พี่โอปออย่าให้หัวเราะเด้เดี๋ยวพูดเดี๋ยวอวยพรไม่ได้โอ้ยขอบคุณเหรียญนะคะ ใครให้เหรียญนะเนี่ยกำลังขาดแคลน
ไปมองเหรียญอีกแล้วบ้า
เหรียญหมดนะเนี่ยวันนี้มาห้องพี่โอปอได้เหรียญหมดนะเนี่ย
จะทำโครงการ จะทำโครงการตึกแถวบ้านเช่า
ให้พวงมาลัยไป
ตามเก็บเหรียญตามห้อง
โอ้ยไอ้พวงมาลัยนะพี่ก้อ
อันเนี้ยนี่ต่อให้พวงมาลัยไปแล้วนะ
ตอนพี่นิกิขำพี่โอปอขำไม่หยุดแล้ว
พี่ก้อให้พวงมาลัย
หยุดไม่อยู่แล้ว
นี่เอาจริงนะบี แกอวยพรอะ ฉันยกพอดให้ ตอนเนี้ยฉันหมั่นไส้พี่นิกิมากเลย
พี่นิกิจะจะอวยพรไม่ออกแล้วตอนเนี้ย
เขารอรับอยู่เนี่ย
เฮ้ยหัวเราะไม่หยุดอะแล้วจะอวยพรยังไงอะ
กล้องก่อนไงเต้
เดี๋ยวเหนื่อยเหนื่อย
มาพรุ่งนี้ค่อยมาอวยพรก็ได้
เพราะพี่โอปอก็หยุดสักทีดิ เนี่ยวิ่งเข้าบ้านเหนื่อยมากเลยเนี่ยพาแมวเดินอยู่เนี่ย เดี๋ยวจะออกไปใหม่ อะเริ่ม
เออ อะอะ
อ้าว
อะไรวะ
อ้าววิ่ง พี่นิกิขำคนเดียวเอาเปล่า
ไอ้บี เอาจริงนะกูเริ่มไม่ไหวว่ะเอาจริงนะ
นี่คือพี่นิกิขำคน
กูไม่รอของขวัญละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องเอาพี่นิกิลงไปตั้งสติก่อนแล้วค่อยขึ้นมาใหม่
ไม่อยากทำใครก็ได้เอาเขาเด้งออกไปจากชีวิตฉันหน่อย
เหมือนมัน โอ้ยเดี๋ยวโดนเส้นแล้วมันหยุดไม่อยู่ เอาไว้เอาไว้
จริง ๆ พี่ก่อดูดิเขา
เดี๋ยวหายใจลึกๆกันพรวันเกิดเลิศล้ำนำความหมาย สุขใจกายกอบเกื้อ เอื้อนำผล เกียรติยศก้าวหน้ายิ่งมงคล ชื่นกมลทรัพย์ทวีสีไพบูลย์เถิด สาธุ
โอ้ยสาธุ
Happy birthday to you เอาทุกคนพร้อมกัน
ลีลาโคตรเยอะ
Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you
เฮ้ย เ ค้กไปเปล่าอะเค้กไปแล้ว
Happy birthday
ลืมให้พี่ปอจับปรับ
เอาเช็คไปแล้ว
เอามันเอามันคนละเบิร์ดกันด้วยเลย
จอใหญ่อะ Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to
ขอบคุณพี่ขอบคุณพี่นิกกี้ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ
พี่นิกินะคะ
มัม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 เค้ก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 มัมมัมขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับพี่นิกกี้
มีความสุขมากๆนะพี่โอปอ
พรใดที่ให้มาขอพรนั้นจงเกิดขึ้นกับพี่นิกกี้แล้วก็ทุกๆคนในห้องนี้ด้วยนะครับ
รักนะรักนะจ๊ะ
ขอบคุณมากค่ะ ทุกๆคนรักทุกคน ความรู้สึกมันมันไม่ได้รักมากมายถึงขนาดนั่น แต่มันเป็นความรู้สึกที่มันผูกพันดีกว่า มันผูกพันมันเหมือนญาติมันเหมือนครอบครัว ขอบคุณทุกคนครับ น่ารักทุกคนเลย
ไม่ได้แวะมาหาทุกวัน
น่ารักน่ารักน่ารัก ดีใจน้ำตาจะไหลได้เค้กสองก้อน
ไม่ได้แวะมาหาทุกวันแต่อยู่ในใจเสมอนะ นี่
โอ้ยนี่เป็นผู้หญิงนะดี
เลิศคำพูดเลิศมาก
เอาบอกตรงนะ อันเนี้ย ผู้หญิง ไม่ใช่ผู้ชาย
เอาเหรอ
ไม่ต้องใช้แบบคุกกี้เสียงทายไม่เอาบีเอาบอกตรงนะไอ้บีมึงเคลียร์พี่นิกิให้หน่อยได้ไหมวะ
ทำไม เธอจะทำอะไร
มึงช่วยเอาเขาลง
พี่เบียร์ทำกับข้าวเสร็จยัง
เอาจริงนะขึ้นมากว่า
เสร็จแล้ว
กว่าจะอวยพรกูได้อ่ะ หัวลอกไปครึ่งชั่วโมงแล้ว
โอ้ยแต่พรพี่นิกิเขาสุดยอดเลยนะโอปอฉันบอกเลย
นี่เป็นไงล่ะ
ถึง ถึงกว่าเขาหยุดหัวเราะแล้วเขาก็อวยพรเธอนะสุดยอดเลยนะ แต่ฉันนี่สิ
ก็คนคนนี้เขาเหมือนใครที่ไหนล่ะ
สุดยอดกับพี่นิกิ
เขาไม่เหมือนใคร
เป็นไงพี่ก่อคำอวยพรสมกับ
นิกิไม่มีใครเหมือน
สมกับพวงมาลัยพี่ก่อไหม ก็พี่ก่อเริ่มด้วยพวงมาลัยก่อน
โอ้โหเราจะน้ำตาไหลหมดแล้ว
นิกกี้ก็เลยต้องอวยพรชุดแบบผู้หลักผู้ใหญ่เลยอะ
นี่ไอ้เจ้าตีเจ้าตีอะน้องน้องตีที่อยู่ข้างบนพี่อะน้องเขาโยนให้พี่ก่อนแล้วก็ตามด้วยพี่ก่อ
อ๋อขอบคุณด้วยนะคะน้องตีขอบคุณมากค่ะโอ้ยเลขตองด้วยสี่สี่งวดนี้ปะเนี่ย
อืม
น้องนิกิค่ะ น้องนิกิเพิ่งอายุยี่สิบห้านะคะ
ที่เท่ากันกับหนูเลยงั้นเป็นเพื่อนกันได้
นิกิลูก
ใช่เท่ากันเลย
ติมพี่นิกิ ไม่ใช่ลูกพี่นิกิเป็นรุ่นบุกเบิก เป็นรุ่นบุกเบิกในตอตอพี่นิกิเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งซึ่งเขาไม่เปิดเผย ไม่เปิดเผย
อืม
พี่บอกให้เรานิดนึงว่าเขาเป็นผู้ใหญ่จริงๆ
อืมค่ะ
แต่ว่าตัวตนเขาอ่ะเขาชอบคิดทำเป็นแบบเพื่อ
ถูกใจ ถูกใจดูเสียงหัวเราะสิ
แล้วพี่นิกิแบบว่าขำไม่หยุดอ่ะ
แล้วแล้วนี่นะพี่
ไม่ อ่ะเดี๋ยวอธิบายทุกคนก่อน
ยังไงก็ดูแลสุขภาพ
เออคือน้องนิกิอ่ะเล่น TikTok เร็วแค่นั้นแต่ว่าเล่นตอนอายุยังน้อยตอนเล่นน่ะอายุสิบห้าเอ้ยสิบแปดเดี๋ยวเดี๋ยว
ภาพด้วย ค่ะ
TikTok เดี๋ยว TikTok บ้าอายุสิบแปดเล่นมาหกปีตอนนี้ก็เลยยี่ห้า
ก็กลับมาหาปอเหรอ
เฮ้ยพี่บอกกับว่า
เออ ไอยตอนสิบเก้าเล่นหกปีตอนนี้เลยยี่ห้านะทุกคนเคลียร์ข่าวก่อน
นี่พยายาม เอางี้นะ มันไม่ไม่ต้องไปเคลียร์เขาน่ะบินไม่เห็นแล้วเขาให้พวงมาลัยน้องให้พวงมาลัยแล้วเขาไว้กราบน่ะตีให้น่ะ
เดี๋ยว
น้องตีให้พวงมาลัยแล้วคิดเอาดิ
เนี่ย เดี๋ยวก็หมดเวลาต้องไปทำงาน เดี๋ยวไม่ได้อวยพรวันเกิด
ตีเขามั่งทุกคนเลยอ่ะ
เนี่ยก่อนได้ไหมพี่นิกิวางช้อน
ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉัน
เอาเหรอ
โอปอเธอก็ได้ยินเสียงช้อน
ผิดคนเล่า ใครกินเสียงดัง ใครกินเสียงดัง